หลังจากที่ฝนตกสองวันสามวันนะคะ ติดต่อกันนะคะ ทุกคนค่ะฝนก็ตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ทุกคนน้ำเริ่มท่วมทุ่งนาแล้วค่ะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะแม่แม่ใหญ่ก็ไป เลาะนาค่ะ แต่ว่าได้กระสอบมาด้วยนะคะแม่ใหญ่ก็สงสัยว่าคือกระสอบอะไรที่ไหนได้มันคือบักหอยค่ะทุกคนค่ะบักหอยเชอรี่ค่ะทุกคนป๊าดเต็มกระสอบพี่น้องจ้าหลายคักหลายแน่ค่ะพี่น้องค่ะแม่ก็เก็บมานะคะ วันนี้แม่ก็จะแกะไว้นะคะ ทุกคนเอาแต่เนื้อมันแช่ตู้เย็นไว้นะคะ วันนี้นะคะก็ทำหน้าที่ไปรับลูกชายค่ะ ไปทั้งรับและก็ส่งนะคะ เมื่อเช้าไปส่งตอนเย็นมาก็ต้องไปรับเพราะว่าฝนตกตลอดเลยค่ะ แกขับรถไปโรงเรียนไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะระหว่างทางไปก็ยังตกอยู่เลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะที่โรงเรียนของลูกชายนะคะ วันนี้ก็รอแกก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้แกทำกิจกรรมนะคะ ทุกคนค่ะเป็นการอบรมยาเสพติดนะคะ โรงเรียนจัดขึ้นนะคะ วันนี้แกก็เลยไม่อยากขาดโรงเรียนค่ะ กลัวขาดกิจกรรมค่ะ ทุกคนค่ะแม่ใหญ่ก็แอบมายืนส่องอยู่ที่ศาลาหน้าโรงเรียนนะคะ นี่ค่ะแอบมองนะคะ แล้วก็ได้ฟังคุณครูนะคะ ว่าพูดอะไรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่ามองไม่ชัดค่ะทุกคนถ้าแม่ใหญ่ไม่ได้ใส่แว่นนี่ก็คือมองไม่เห็นเลยนะคะ ทุกคนค่ะสายตาสั้นค่ะทุกคนค่ะสมัยเป็นเด็กหน่อยมักอ่านหนังสือจ้องไกลๆค่ะมาแล้วค่ะ ทุกคนลูกชายมาแล้วค่ะ ทุกคนค่ะนู่นเดินหล่อมาแต่ไกลเลยค่ะทุกคนหล่อจริงค่ะ มามาปุ๊บก็จะขึ้นรถเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แม่ยังไม่ได้กดเปิดรถให้เลยก็รีบจังเลยนะคะ ยังไม่ได้เปิด โอ้นั่งหลังเลยค่ะท่าน โอ้
มารับนายท่าน
หลังจากขึ้นรถนะคะ แม่ก็จะถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมอบรมเรื่องอะไรนะคะ ถ้าแกยังหงุดหงิดอยู่แกก็จะตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ อันนี้ก็คือเป็นสไตล์ของลูกชายนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ก็ลองเป็นวัยรุ่นค่ะทุกคนค่ะ เราก็จะค่อยๆถามค่อยๆพูดกับแกนะคะ ระหว่างนั้นเราก็กลับบ้านกันค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่ามาเจอนี่ค่ะ เจอพ่อใหญ่ค่ะทุกคนค่ะกำลังจะกลับบ้านเหมือนกันค่ะ ติดไฟแดงอยู่นะคะ นี่ลูกชายก็ป่อนหัวออกไปนะคะ พ่อจะกลับแล้วบอกว่าสั้น กลับทางเดียวกันนะคะ มาถึงตรงสะพานตอนดอนมะง่องเนี่ยค่ะ ทุกคนน้ำท่วมหมดเลยค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้ยสงสารชาวนาค่ะ ตรงนี้จะท่วมทุกปีเลยนะคะ แต่ว่าปีที่แล้วฝนไม่ได้ดีแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะท่วมแล้วก็น้ำลงเร็วนะคะ แต่ปีนี้ค่ะตกติดต่อกัน สองสาม วันแล้วทั้งวันทั้งคืนนะคะ น้ำก็เอ่อล้นแล้วก็ท่วมค่ะ ทุกคนค่ะดูสิคะทุกคนค่ะ เป็นทะเลสาบน้ำจืดไปเรียบร้อยค่ะ ข้าวนะคะ ต้นข้าวก็จะอยู่ใต้ท้องน้ำนี่แหละค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่ายังท่วมอีกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ย แน่ใจเลยว่ายังไงก็เน่าแน่นอนค่ะข้าวนะคะ ต้นข้าวนู่นค่ะทุกคนค่ะเพื่อนหาปลาด้วยนะคะ ระหว่างที่น้ำท่วมนะคะ ชาวบ้านก็จะพากันไปยกยอตึกสะดุ้งนะคะ มาถึงคิวหลังบ้านแม่ใหญ่ค่ะทุกคนค่ะน้ำก็กำลังเอ่อล้นเหมือนกันค่ะทุกคนเพราะว่ารอยต่อจากตรงเมื่อกี้ดอนมะง่องใช่ไหมคะ น้ำจะไหลมาทางหลังบ้านแม่ใหญ่ค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้ท่วมหนักมากเลยค่ะ หลังจากที่เพิ่นลอกห้วยลอกคลองนะคะ ก็ไม่ได้ท่วมมาสองปีแล้วค่ะ แต่ปีนี้เริ่มจะมีเห็นท่วมอีกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ
สิเว้าให้ฟังเนาะพี่น้อง สมัยสี่ปีที่แล้วที่เริ่มเฮ็ดบ้านหลังนี้นะคะ แรกๆเลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของทางรัฐนะคะ เพิ่นมาอั่นติดต่อให้เฮ็ดเป็นอั่นแก้มลิงค่ะทุกคนพื้นที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าปัญหาก็คือน้ำท่วมบ่อยค่ะ ที่นี่เพิ่นลอกคลองไปสองสามปีก่อนน้ำก็บ่ท่วมนะคะ เพราะว่าสองสามปีก่อนอาจจะเป็นเพราะฝนตกไม่ค่อยดีเหมือนปีนี้นะคะ แต่ปีนี้นะน้ำน้ำฝนเมื่อไหร่พี่น้องฝนตกติดต่อกันสองมื้อสามมื้อนะคะ วันนี้ประมาณวันที่สี่แล้ว ก็ดูทีท่าแล้วฝนจะตกอีกนะคะ ทุกคนพื้นที่ตรงนี้ก็คือก็คือแบบเป็นเหมือนหม่องหม่องรับน้ำเลยนะคะ ทุกคนเป็นแอ่งกระทะนะ ทุกคนจริง ๆ มันมีปีที่ท่วมหนักกว่านี้นะคะท่วมมาฮอดที่เลยพี่น้องตรงนั้นจะเป็นคลองนะคะ ทุกคนคะนี่นะคะ เคยมีเจ้าหน้าที่มาติดต่อให้เป็นแก้มลิงอยู่นะคะเพิ่นแล้วก็โครงการก็หายเงียบไปค่ะทุกคนเพิ่นมาติดต่อบ้านแม่ใหญ่นี่แหละเนี่ย พื้นที่บ้านแม่ใหญ่นี่ก็จะโดนแก้มลิงนะคะ ตอนนั้นนะคะ บริเวณนี้นะคะ ทุกคน อืม